ปลา แกง
เด่น
แกง แกง
แกงแกง
ไต ไต
ไส้
ไต
แกงยัดไส้
แกงไตปลา
ปลาแกงปลา
แกงไตปลา ไต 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 แกงไต
แกงเดิน
แกงไต แกงไตปลา
แกงไตปลา
คำต่อไปนะคะหนึ่งสองสามคำต่อไปค่ะคำต่อไป
ดินสอกด
ดินสอกด
คำต่อไปได้ไงอ่ะ
ถุงเท้า ถุงเท้า
ตู้แก้ว ดูแปะ
ถุงเท้า
ตุ๊ก
ถุงเท้า
ห้ามชี้
รองเท้าแก้ว
ถุงเท้า ถุง
หู แก้วหู
ข้ามไหมข้ามไหมยังไงดีข้ามข้ามโอเค pass ค่ะ
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น
เย้
ต่อไปค่ะ
น้ำตกหมู
ยำคอยำต้มหมู
น้ำ
ลาบ
น้ำตกหมู
ลาบเต้าหู้
น้ำตกหมู
น้ำชมพูอะไรวะ
ตกหมู น้ำตกหมู
หมู
ไหม pass ไหม
น้ำตกหมู
น้ำช็อกหมู
โอ้ยเกือบเกือบ
โอ้ยน้ำใส
น้ำใส
ไปค่ะ
หนูแฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์ หนูแฮมสเตอร์
อะ
หนูแฮม หนู
ดู
หนู
หู ดู
หนู
ปู
หนูแฮมสเตอร์
MC
หนู หนู หนู
นุ่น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 
หนู
หมดเวลา
โอ้ยได้เยอะอยู่นะ